สวัสดีครับ พบกับช่องผู้กองช้าง Jo1 Official ครับ สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้อยู่ที่บ้านครับ บ้านของผมเองครับบ้านท่ากระทุ่มตำบลหลุมเขาอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับ พี่น้องมาดูนี่ครับนี่ สุกเต็มเลยครับ มะม่วงหาวมะนาวโห เขาว่า มันเป็นสมุนไพรเด้อเป็นยารักษาโรคเขาว่างั้นเด้อ ครับสุกเต็มเลยครับพี่น้องเลยนี่ดู แจกฟรีเด้อ ดูครับนี่ครับ ดูลูกครับนี่ครับ ยางดกเลยครับนี่ครับจนว่า มีเครือสลิดขึ้นมาพร้อมครับนี่ ครับดกจริงๆเด้อครับเด้อ แจกฟรีเด้อแจกฟรีนี่ครับสุกแล้วครับนี่นี่ สุกลูกมันก็จะออกสีคล้ำๆนี่ครับ นี่ระวังนี่ลูกนี่ลูก นี่ยังไม่สุกครับนี่ครับ ลูกไม่สุกจะออกสีแดงๆ พอลูกมันสุกแล้วมันจะออก สีคล้ำเด้อ สมัยที่แม่บ้านผม ยังอยู่เนาะ เพราะตอนนี้แม่บ้านผมได้เสียไปแล้ว แม่บ้านผมเขาจะ ไปทำน้ำมันเลยครับ ไปขยำ แล้วก็ไปปั่น ผสมกับ น้ำผึ้งนะครับ นี่นะครับเอาลูกสุกมัน โอ้กินแล้ว บำรุงร่างกายอย่างดีเลยครับนี่ครับสมัยนั้น พี่น้อง ท่านใดอยากได้เด้อครับ มาขอได้เลยครับ มาเอาเลยครับนี่ เพราะอีน้ำก็ร่วงครับ ดูมันร่วงครับพอมันสุกแล้วมันก็จะร่วงอย่างนี้นะครับนี่นี่ครับ ร่วงตำดินเต็มเลยครับนี่ครับนี่นี่นี่ครับลูกสุกมัน นี่ครับดูว่า เพื่อนฝูงพี่น้องคนไหนอยากได้มาเอาเด้อรีบมาเอาเด้อครับ มันจะ แก่แล้วมันก็จะร่วงทิ้งเฉยๆเด้อครับนี่ไม่มีประโยชน์ครับใครที่เอาไป ทำประโยชน์ทำประโยชน์ได้มาเอาเลยครับมาเอาเลยครับ เชิญเลยครับนี่นี่ครับ สุกเต็มเลย โอ้ย เสียดายเสียดาย เชิญชวนเด้อ พี่น้อง เพื่อนฝูงทุกท่านที่อยากได้ มาขอเลยครับเนี่ยมาเอาเลยครับเนี่ยมา ดกครับมีอยู่สี่ต้นนะครับนี่ข้างในนั่นอีกนะครับนี่ข้างในนั่นอีกสองต้นครับนี่ ดกมากเลย ครับนี่ ครับ พี่น้องคนไหนอยากได้ก็มาเอามา รับผม เดี๋ยวจะพาไปดูอย่างอื่นอีกครับ นี่ก็ มะฟิกครับเขาเรียกว่าฟิก มะเดื่อฝรั่งเลยครับนี่ครับนี่ นี่ครับต้นนี่นูลูกมันครับนี่ มะเดื่อฝรั่งครับที่บ้านก็จะปลูกไว้ครับนี่ครับนี่ มาดูครับนี่ ตอนเนี้ย ไผ่ ไผ่กิมซุง นะครับเนี่ยออกหนอเต็มเลยครับ พี่น้องคนที่อยากได้ก็มาเอาเด้อเอาไป ประกอบอาหารครับนี่ ครับนี่ครับจนว่า มันออกหนอยาวแล้วครับนี่จนเขาเรียกว่าเป็นหนอบวชแหละครับนี่ ยาวเลยครับนี่ยังแต่ว่าหนอ ที่พอใช้ได้ก็ยังมีเต็มครับนี่ ตอนฝนตกใหม่ๆเนี่ย เต็มเลยครับนี่ผมแจกใครแจกเพื่อนฝูงแจกพี่น้องครับเนี่ย ใครอยากได้ก็มาขอเอาเด้อครับนี่ เต็มเลยครับเอาไป ประกอบอาหาร ครับไม่หวง จะมาขอก่อน ครับบ่อปลาปลาก็มีครับนี่แต่ว่า ช่วงนี้นะครับปลานิล ปลานิลปลาตะเพียนนะครับนี่ในบ่อนี่ตอนนี้มันไม่เห็นนะตอนเช้ามันจะขึ้นมาสำลางเต็มครับนี่ แต่มันเผอิญ มันเป็นป่าผักบุ้ง ที่นี่ก็เป็นแหล่งอาศัยนะครับตอนนี้มี ปลานิลปลาตะเพียนปลาสลิดครับปลาหมอนี่ออกไป หมดแล้วตอนฝนตกแรงๆครับนี่ครับ นี่ครับหนอ ไผ่ครับไผ่กิมซุง นี่ครับนี่นี่เต็มครับหลายหนอเลยครับนี่มัน นี่ครับดูมันขึ้นยันจะสูงทิ้งแล้วครับนี่ พี่น้องอยากได้ก็มาเอาเด้อไม่หวง ครับมา แจกกันครับแจกกันนี่ครับ รอยตัดไว้ครับ มีหลายหนออยู่ครับ ครับมีมีมีอยู่ เจ็ดแปดกอแล้วครับนี่ครับมาเด้อนี่ครับนี่ ดูมันขึ้นจนสูงแล้วครับจนจะเป็นลำแล้วครับ มาได้เลยครับ เชิญ แจกฟรีแจกฟรี ผมมาเลยครับเอาไป มันกันกินก็ทิ้งไว้มันก็มี มันก็จะยาวทิ้งอย่างนี้แหละครับนี่ ยาวครับนี่หน่ออย่างนี้ครับ นี่ครับ ข้างในอีกเต็มครับนี่ครับ นี่ครับหน่อใหญ่ๆครับนี่ นี่ครับ หน่อใหญ่ๆเลยแหละครับ ครับมี พอได้อยู่ครับ มามาเด้อ แจกครับแจกแจกแจก นี่ก็ฝรั่ง ฝรั่งกิมจูครับตอนนี้ผมตัดแต่งกิ่งใหม่ครับนี่ ผมก็ห่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ ลูกยังไม่แก่ครับลูกยังไม่ใหญ่ครับนี่ครับนี่ ฝรั่งกิมจูครับ นี่ครับ อีกหน่อยหนึ่งก็จะพอได้กินแล้วครับนี่ นี่ครับ ผมห่อใบหลายอยู่ครับนี่ มีเครือสลิดขึ้นนี่ครับ โอตอตอเต็มนะครับนี่ ฝรั่งกิมจู นี่ครับ ห่อครับห่อกัน แมงวันทองครับทางนั้นแมงวันทองจะมาไข่ครับนี่เริ่มใหญ่แล้วครับนี่อีก อีกประมาณ เดือนหนึ่งครับ ก็จะได้กินนะครับนี่ครับ รุดครับนี่ ครับเอาถุงห่อ ครับ ครับผักมีทีใบกับปลูกครับนี่ ทอง อันนี้ผักทองปลูกกินยอดมันก็มาขโมยเป็นหน่วยด้วยครับนี่ นี่ครับหน่วยมัน ครับหน่วยใหญ่นี่ครับนี่ นี่ แต่ส่วนมากผมจะตัดยอดกินเพราะผมปลูกหลุมหนึ่งนี่ เป็นสิบสิบเมตรครับนี่ นี่ครับปลูก หลายนี่ครับนี่เป็นหน่วยครับดูครับ เป็นหน่วย เป็นลูกขึ้นมา อะไรก็ปลูกครับ มะม่วงเขียวเสวยก็ยังพอ เหลืออยู่ครับเหลืออยู่ไม่กี่ลูกแล้วครับ ห่อหมดนะครับ เขียวเสวยก็พอมีอยู่ครับ พอได้แอมอยู่เด้อ พี่น้องคนไหนอยากกินก็มามา ต้นมะพร้าวไม่เป็นลูกครับ คนไหนพอแบ่งปันกันได้ก็แบ่งครับ ไม่หวง ครับอันนี้ นี่ครับฟักทองผมปลูก กินยอดอันนี้ไม่ติดลูกเลย ปลูกทุกอย่างครับที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก นี่ครับโดนแดดหน่อยหนึ่ง นี่ครับเป็นลูก ครับลูกมัน ติดครับ นี่ครับอันนี้เป็นก่อนเขา ลูกใหญ่มากเลยครับนี่นี่ครับ เป็นลูกใหญ่ มาเด้อไหนพอแบ่งปันได้ก็แบ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนฝูง มามา พอได้อยู่ครับ ครับท่านใดอยากได้ก็ ติดต่อครับนี่ผักบวบเบิบผมก็ปลูกนี่ครับนี่ นี่ครับบวบเดี๋ยวก็นั่นแหละครับนี่บวบหอม ขึ้นให้มันนี่ครับเป็น ทั่วไปครับ เดี๋ยวหน่อยก็เป็นดอกแล้วครับ นี่อันนั้นดอกแล้วครับ เหลืองแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้ครับ ให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวย ถ้าท่านอยากได้มะม่วงหาวมะนาวโหเอาไป ทำ อะไรกินก็ได้ครับแล้วแต่ มาขอได้เลยครับมันจะสุกทิ้งเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ